หลังเสียงปืนเงียบลง เสียงรถถังจอดสงบ ไทยเข้าสู่ยุครัฐบาลชั่วคราว พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ เพื่อป้องกันไม่ให้ใครผูกขาดอำนาจอีก แต่เพียง1 ปีต่อมา กลับเกิดสิ่งที่กองทัพไม่คาดฝัน การเลือกตั้งที่ทำให้เงาของทักษิณกลับมาครองเมืองอีกครั้ง การเลือกตั้งที่เปลี่ยนเกม วันที่ 23 ธันวาคม 2550 การเลือกตั้งครั้งแรกหลังรัฐประหาร พรรคพลังประชาชนชนะ 233 ที่นั่งเกือบเสียงข้างมาก หัวหน้าพรรคคือสมัครสุนทรเวชนักการเมืองปากกล้า สไตล์ดุดัน ไม่เกรงใจสื่อ บุคลิกของเขา พูดตรงค่อนข้างมั่นใจในตัวเอง และไม่ค่อยเกรงใจใคร ซึ่งบางครั้งทำให้เกิดกระแสขัดแย้งในสังคม สมัครพูดกับสื่อว่า ผมเป็นแค่หัวหน้าพรรคนโยบายทั้งหมดของเรามาจากคุณทักษิณ กลายเป็นประโยคที่ถูกใช้โจมตีว่าเขาคือนอมินีของทักษิณ รัฐบาลภายใต้เงาทักษิณ 29 มกราคม 2551 สมัครขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 25 ครม.เต็มไปด้วยอดีตทีมงานไทยรักไทย เดินหน้าโครงการเศรษฐกิจฐานรากเมกะโปรเจกต์และนโยบายแจกตรงสู่ชุมชน ฝ่ายค้านและพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เริ่มตั้งเวทีโจมตีหนัก พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกล่าวหาว่า เป็นโนมินีของทักษิณจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อล้างผิด แทรกแซงองค์กรอิสระ พันธมิตรกลับมา จุดไฟกลางกรุง พฤษภาคม 2551 พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เริ่มชุมนุมยืดเยื้อ เวทีราชดำเนินเต็มไปด้วยคนใส่เสื้อเหลือง เหตุการณ์บุกยึดทำเนียบรัฐบาลในเดือนสิงหาคม 2551 การปะทะกับตำรวจ และเหตุการณ์รุนแรงเป็นระยะ ความรู้สึกสองขั้วเริ่มชัดเจน คือรักทักษิณกับโค่นระบอบทักษิณ ทักษิณกลับมาแล้วจากไป กุมภาพันธ์ 2551 ทักษิณกลับไทย ตีตั๋ว First Class จากลอนดอน ได้ประกันตัว เสียงตะโกนว่าท่านนายกกลับมาแล้ว ดังสนั่นบริเวณทางออกผู้โดยสารขาเข้า พบแฟนคลับบอกว่าผมคิดถึงบ้าน วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2551 เครื่องบินไทยแอร์เวย์สเที่ยวบินตรงจากลอนดอน landing ที่สุวรรณภูมิ ทักษิณชินวัตรเดินออกมาพร้อมครอบครัว สวมสูทสีเข้ม หน้าตายิ้มแย้ม มือโบกให้ผู้สนับสนุนที่มารอต้อนรับนับพัน บัตรโดยสารของเขาเป็น First Class สื่อบางสำนักเน้นภาพนี้เพื่อสื่อว่าเขายังมั่งคั่งและมีฐานะ แม้จะถูกโค่นอำนาจ ฝูงชนตะโกนว่า ทักษิณสู้สู้ พร้อมชูป้ายต้อนรับ บางคนร้องไห้ด้วยความดีใจ เหตุผลการกลับมา หลังรัฐประหาร 2549 เขาใช้ชีวิตระหว่างต่างประเทศ ส่วนใหญ่ในลอนดอนและฮ่องกง การเลือกตั้งปลายปี 2550 พรรคพลังประชาชนที่ถูกมองว่าเป็นนอมินีของเขาชนะขาด สมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรี สถานการณ์นี้เปิดทางให้เขากลับมาเพื่อต่อสู้คดีในศาล โดยเฉพาะคดีซื้อที่ดินรัชดา ทักษิณบอกนักข่าวว่า ผมกลับมาเพราะบ้านผมอยู่ที่นี่ และผมเชื่อในความยุติธรรม ภาพเชิงสัญลักษณ์ การกลับมาครั้งนี้เหมือนเป็นการประกาศว่า ผมยังมีอิทธิพล เป็นสัญญาณให้ฝ่ายสนับสนุนรู้ว่าเกมการเมืองยังไม่จบ ในสายตาฝ่ายตรงข้าม มันคือการท้าทายอำนาจคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ หรือคมช.และฝ่ายต่อต้านทักษิณ หลังจากลงเครื่อง เขาไปฟังคำฟ้องคดีรัชดาที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ได้รับการประกันตัว และประกาศจะใช้ชีวิตเงียบๆ แต่เพียงไม่กี่เดือนต่อมา ความเงียบนี้ก็แต่เป็นเสี่ยงๆ เพราะคดีเริ่มเข้มข้น และการเมืองบนถนนร้อนแรงขึ้น
พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย กลับมาบนถนนเดือนพฤษภาคม 2551 พันธมิตรเปิดเวทีใหญ่ที่สะพานมัฆวานรังสรรค์ ข้อเรียกร้องเริ่มจากต่อต้านแก้รัฐธรรมนูญ แต่ขยายไปสู่โค่นรัฐบาลสมัคร ซึ่งถูกมองว่าเป็นตัวแทนของทักษิณ เวทีพันธมิตรกลายเป็นศูนย์รวมของกลุ่มคนเมืองและชนชั้นกลาง ที่รู้สึกว่ารัฐบาลนี้กำลังสานต่อระบบอุปถัมภ์แบบเดิม คดีรัชดาเร่งเดินหน้า ศาลฎีกานัดไต่สวนถี่ขึ้น สื่อรายงานทุกครั้งที่ทักษิณเข้าศาล ฝ่ายต่อต้านใช้เวทีการเมืองข้างถนน โจมตีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน และการใช้อำนาจเอื้อครอบครัว ฝ่ายสนับสนุนกลับยิ่งรวมตัวกันแน่นหนา เพราะมองว่าคดีเป็นเครื่องมือทางการเมือง คดีที่ดินรัชดาเป็นหนึ่งในหลายคดีที่คณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ หรือคตส.ตั้งขึ้นหลังรัฐประหารปี 2549 เพื่อสอบสวนรัฐบาลทักษิณ เรื่องมันอยู่ที่ปี 2546 ขณะทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี ภริยาของเขา คุณหญิงพจมาน ได้ซื้อที่ดินย่านรัชดาภิเษกขนาด 33 ไร่ จากกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงิน ในราคา 772 ล้านบาท ซึ่งถูกมองว่าต่ำกว่าราคาตลาดมาก ประเด็นคือรัฐธรรมนูญมาตรา 100 ในขณะนั้น ห้ามนายกหรือภริยาซื้อทรัพย์สินจากหน่วยงานรัฐโดยตรง เพราะถือว่าเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ แม้ทักษิณจะอ้างว่าไม่ใช่คนซื้อ แต่เป็นภรรยาซื้อด้วยเงินส่วนตัวก็ยังเข้าข่ายผิด เพราะเป็นคู่สมรส จุดเดือดกลางปี 2551 เวทีพันธมิตรขยายจากมัฆวานไปปิดล้อมทำเนียบรัฐบาล เหตุการณ์ปะทะระหว่างผู้ชุมนุมกับตำรวจบ่อยครั้ง สื่อถ่ายทอดสดแทบทุกวัน กรุงเทพกลายเป็นเวทีการเมืองกลางแจ้งที่ร้อนแรงที่สุดในรอบหลายปี ความตึงเครียดนี้ปูทางไปสู่เหตุการณ์ สิงหาคม 2551 นี้คือสาเหตุที่ทักษิณบินออกนอกประเทศอีกครั้ง และคราวนี้เขาไม่กลับมาอีก วันที่ 21 สิงหาคม 2551 ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตัดสินว่าทักษิณมีความผิดตามมาตรา 100 และมาตรา 122 ของรัฐธรรมนูญ ให้โทษจำคุก 2 ปี แต่ในวันที่ศาลนัดอ่านคำพิพากษา ทักษิณและคุณหญิงพจมานไม่ได้มาศาล เพราะก่อนหน้านั้นไม่กี่วัน ทั้งคู่บินไปปักกิ่ง อ้างว่าเพื่อไปชมพิธีเปิดโอลิมปิก จากนั้นก็ไม่กลับประเทศไทยอีก ประกาศลั่นจากต่างแดน จากอังกฤษ ทักษิณออกแถลงการณ์ว่า ผมไม่หวังความยุติธรรมจากศาลไทย เขาอ้างว่าคดีทั้งหมดถูกจัดการโดยกลุ่มอำนาจที่ต้องการกำจัดเขาทางการเมือง และบอกว่าพร้อมจะสู้ต่อจากนอกประเทศ ผลกระทบทางการเมือง ฝ่ายต่อต้านใช้เหตุนี้โจมตีอย่างหนักว่าทักษิณหนีคดี ฝ่ายสนับสนุนมองว่าเขาถูกกลั่นแกล้ง และยิ่งเพิ่มแรงศรัทธาให้กับฐานเสียงชนบท ประเทศไทยเข้าสู่โหมดการเมืองบนถนนที่เดือดขึ้นเรื่อยๆ เพราะพันธมิตรหรือกลุ่มเสื้อเหลืองกำลังชุมนุมใหญ่กดดันรัฐบาลสมัคร
เกมสื่อของสมัคร ในฐานะนายกรัฐมนตรี เขาใช้ทั้งวิทยุและโทรทัศน์เป็นเวทีตอบโต้ฝ่ายวิจารณ์ แต่กลับเกิดกระแสดราม่าใหญ่ เมื่อให้สัมภาษณ์ในรายการ CNN และยอมรับว่าเคยออกรายการทำอาหารเมนูต้มยำกุ้ง ขณะดำรงตำแหน่งนายก ฝ่ายต่อต้านนำประเด็นนี้มาจู่โจมว่า เป็นพฤติกรรมไม่เหมาะสม มองว่าแทนที่จะทุ่มเทแก้ปัญหาสำคัญของประเทศ กลับไปทำกิจกรรมที่ดูเบาเกินไปสำหรับผู้นำประเทศ แม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กๆ แต่เมื่อถูกขยายในสื่อก็สะสมกลายเป็นภาพลักษณ์ด้านลบที่ยากจะลบเลือน ฝ่ายต่อต้านใช้สิ่งนี้โจมตีว่า นายกทำตัวไม่เหมาะสม แม้จะดูเล็กน้อยแต่สะสมเป็นภาพลักษณ์ด้านลบ ต้มยำกุ้งคือเมนูอาหารไทยที่เป็นที่รู้จักทั่วโลก แต่เมื่อสมัครในฐานะนายกรัฐมนตรีไปเล่นรายการทำอาหารทำเมนูนี้ในช่วงเวลาที่ควรจะทุ่มเทบริหารประเทศ ฝ่ายต่อต้านจึงมองว่าเขาไม่เอาจริงเอาจังกับงานใหญ่ของชาติ เปรียบเสมือนเอาเรื่องเบาๆ มาเล่นในเวลาที่ไม่เหมาะสม ในอดีต ต้มยำกุ้งยังถูกใช้เป็นชื่อเรียกวิกฤตการณ์ทางการเงินปี 2540 ซึ่งประเทศไทยประสบปัญหาเศรษฐกิจรุนแรง แม้ในกรณีนี้ต้มยำกุ้งจะหมายถึงเมนูอาหาร แต่ฝ่ายต่อต้านอาจแฝงนัยยะถึงความล้มเหลวทางเศรษฐกิจ หรือความยุ่งเหยิงที่ซ้ำรอยอดีต ผ่านการเล่นคำนี้เพื่อโจมตีเชิงเปรียบเปรย การเล่นรายการทำอาหารในฐานะนายก ถูกตีความว่าเขาละเลยหน้าที่สำคัญ แสดงถึงการใช้เวลาผิดที่ผิดทาง เป็นภาพลักษณ์ที่ทำให้ประชาชนบางส่วนรู้สึกว่า นายกไม่เอาใจใส่ หรือไม่โฟกัสกับปัญหาประเทศ รายการทำอาหารเป็นเรื่องสนุกสนานและผ่อนคลาย แต่การที่ผู้บริหารสูงสุดของประเทศไปเล่นรายการนี้ กลายเป็นสัญลักษณ์ทางลบว่าเขาอาจบริหารงานแบบผ่อนคลายเกินไป ขาดความจริงจังและความเด็ดขาดที่ประชาชนคาดหวัง คำว่าต้มยำกุ้งในที่นี้ไม่ใช่แค่ชื่อเมนูอาหาร แต่มันกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ใช้สร้างนัยยะเชิงลบ สื่อว่านายกสมัคร สุนทรเวชไม่เหมาะสมกับตำแหน่ง เพราะมีพฤติกรรมที่ขัดกับความคาดหวังในหน้าที่การบริหารประเทศ และสะท้อนถึงความล้มเหลว หรือความไม่มั่นคงในยุคของเขาในมุมมองฝ่ายตรงข้าม เรื่องมันเริ่มจากสมัครสุนทรเวชขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีต้นปี 2551 แต่ยังคงไปทำรายการทำอาหาร ชื่อชิมไปบ่นไป ออกอากาศทางทีวีทุกสัปดาห์ ซึ่งจริงๆ เขาทำมานานแล้วตั้งแต่ก่อนเป็นนายก และบอกว่าไม่ได้รับค่าตอบแทน ปัญหาคือรัฐธรรมนูญ 2550 มาตรา 267 ระบุไว้ชัดว่า นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งใดในบริษัทเอกชน หรือรับประโยชน์จากเอกชนไม่ได้ แม้ว่าการทำรายการอาหารอาจจะดูเป็นงานอดิเรก แต่ช่องทีวีที่ออกอากาศเป็นบริษัทเอกชน และการไปปรากฏตัวทำหน้าที่พิธีกรก็ถูกตีความว่าเป็นการทำงานให้เอกชนแล้ว อาจมีการรับประโยชน์ แม้จะเป็นเพียงชื่อเสียง หรือสิ่งที่ไม่ใช่เงินก็ตาม ฝ่ายต่อต้านจึงใช้ช่องทางนี้เล่นงาน โดยยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่า การทำรายการนี้เป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญหรือไม่ ทีนี้จุดที่เรื่องบานปลายคือ สมัครไปให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว CNN แล้วนักข่าวถามตรงๆว่า คุณยังทำรายการทำอาหารอยู่ไหม สมัครตอบ yes I do ใช่ผมยังทำอยู่ พร้อมเล่าว่าเป็นรายการชื่ออะไรทำอะไรบ้าง นี่เท่ากับเป็นคำยอมรับจากปากนายกเอง ว่าเขายังทำอยู่จริง ไม่ปฏิเสธไม่เลี่ยง ไม่อธิบายว่าหยุดไปแล้ว ผลคือฝ่ายต่อต้านเอาคลิปและคำพูดนี้ ไปใช้เป็นหลักฐานชัดเจนในศาลว่า นายกรับประโยชน์จากเอกชนในขณะดำรงตำแหน่ง การเมืองในสภาเริ่มร้าวพรรคฝ่ายค้านใช้ประเด็นสิทธิมนุษยชนในยุคทักษิณบวกกับสถานการณ์ไฟใต้ และการแก้รัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือ แต่รัฐบาลยังถือเสียงข้างมากทำให้การล้มรัฐบาลในสภาไม่ง่าย
คดีชิมไปบ่นไป จุดจบที่ไม่คาดคิด กันยายน 2551 สุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญจึงตัดสินให้สมัครพ้นตำแหน่ง เพราะถือว่าผิดรัฐธรรมนูญ แม้เรื่องจะดูเล็กน้อย แต่ในเชิงการเมืองมันเป็นหมากล้มรัฐบาลที่แทบไม่ต้องเหนื่อยสู้ในสภาเลย โดยศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่า สมัครรับค่าตอบแทนจากการจัดรายการทำอาหาร ชิมไปบ่นไป ระหว่างเป็นนายกถือว่าผิดกฎหมาย สมัครพ้นตำแหน่งในทันที คดีชิมไปบ่นไป จุดจบที่ไม่มีใครคิดว่าเป็นไปได้ แม้รัฐบาลสมัครจะผ่านพ้นวิกฤตหลายครั้ง ทั้งแรงกดดันจากม็อบพันธมิตร และปัญหาเศรษฐกิจ แต่สุดท้ายกลับพ่ายแพ้ต่อคดีเล็กๆ ที่ดูเหมือนจะไร้พิษสงก่อนออกจากทำเนียบ สมัครให้สัมภาษณ์อย่างขมขื่นว่า ผมไม่เคยทำอะไรผิด ผมแค่ทำกับข้าว ยุคสมัครจบลงเพราะข้อกฎหมายเล็กๆ แต่ความขัดแย้งใหญ่ยังคุกรุ่น พลังการเมืองของทักษิณถูกหั่นด้วยคำตัดสินศาลแต่ไม่ได้ถูกลบหายไปจากถนน และเรื่องราวยังเดินหน้าต่อไปในยุคสมชายวงศ์สวัสดิ์ที่ก้าวขึ้นเวทีท่ามกลางความหวังและความขัดแย้งที่ยังไม่คลี่คลาย รอยต่อแห่งความวุ่นวาย เมื่อสมัครสุนทรเวชหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 25 พรรคพลังประชาชนจึงต้องโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ขึ้นมา และผู้ที่ได้รับเลือกคือ สมชายวงศ์สวัสดิ์น้องเขยของทักษิณชินวัตรขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 26 อย่างไรก็ตาม การแต่งตั้งสมชายในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีธรรมดา แต่กลับกลายเป็นการจุดไฟเติมเชื้อความขัดแย้งในสังคมไทยที่กำลังเดือดพล่านในเวลานั้น ฝ่ายพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย หรือที่รู้จักกันในชื่อกลุ่มเสื้อเหลือง มองว่านี่ไม่ใช่แค่นายกรัฐมนตรีคนใหม่แต่เป็นการโคลนนิ่งทักษิณหรือกล่าวคือการส่งตัวแทนที่เหมือนทักษิณกลับมาเพื่อบริหารประเทศในรูปแบบเดิมๆอย่างเนียนๆเหตุผลสำคัญที่ทำให้เกิดมุมมองนี้ มาจากความเชื่อว่า การแต่งตั้งสมชายซึ่งเป็นญาติและพันธมิตรใกล้ชิดกับทักษิณนั้น ไม่ต่างอะไรกับการรักษาอำนาจของเครือข่ายเดิม แม้ว่าสมชายจะเป็นนักการเมืองที่มีประสบการณ์ และถูกมองว่าค่อนข้างอ่อนน้อมในสายตาผู้มีอำนาจบางกลุ่ม แต่หลายฝ่ายยังตั้งคำถามถึงความเป็นอิสระ และความสามารถในการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายอย่างแท้จริง สมชายถูกโจมตีว่าเป็นโคลนนิ่งทักษิณฝ่ายพันธมิตรเดินหน้าชุมนุมใหญ่ขึ้นยึดทำเนียบ การชุมนุมยกระดับเรื่อยๆ จากการปักหลักที่ทำเนียบรัฐบาล และในช่วงพฤศจิกายน 2551 ยึดสนามบินสุวรรณภูมิและดอนเมือง เพื่อกดดันให้สมชายลาออก ปัญหาหลักที่เจอคือการสลายการชุมนุมของพันธมิตร เกิดเหตุปะทะและมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก เหตุนี้ทำให้ภาพลักษณ์สมชายเสียหายอย่างหนัก และถูกวิจารณ์ว่าใช้กำลังเกินกว่าเหตุ ผลกระทบสนามบินต้องหยุดให้บริการหลายวัน ผู้โดยสารติดค้างนับแสน ความเสียหายทางเศรษฐกิจมหาศาล ความไม่พอใจและความตึงเครียดในสังคมจึงปะทุรุนแรงมากขึ้น ความตึงเครียดในสังคมเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะฝ่ายพันธมิตรมองว่า รัฐบาลชุดใหม่ยังคงสะท้อนกลุ่มอำนาจเดิมที่เคยสร้างความขัดแย้ง และแบ่งแยกสังคม ทั้งยังมีความกังวลว่าการบริหารงานจะยังคงเหมือนกับยุคทักษิณ คือเน้นประโยชน์ส่วนตัวและครอบครัวมากกว่าผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนโดยรวม แต่ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งมองว่าสมชายควรได้รับโอกาสในการฟื้นฟูประเทศหลังความวุ่นวาย แต่ท่ามกลางความไม่ไว้วางใจ และความขัดแย้งทางการเมืองที่ลุกลาม การทำงานของรัฐบาลสมชายจึงถูกจับตามองอย่างเข้มข้น และกลายเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง และความไม่แน่นอนทางการเมืองไทยอย่างที่สุด สมชายวงศ์สวัสดิ์นายกรัฐมนตรีคนที่ 26 ต้องเผชิญกับแรงกดดันจากการเมืองที่รุนแรง และการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรที่ยังไม่ยอมลดความรุนแรง ตุลาการชี้ขาดพรรคพลังประชาชนถูกยุบ ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้ยุบพรรคพลังประชาชน รวมทั้งพรรคชาติไทย และพรรคมัชฌิมาธิปไตย ด้วยเหตุทุจริตเลือกตั้ง สมชายในฐานะกรรมการบริหารพรรคถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง 5 ปี และต้องพ้นจากตำแหน่งนายกทันที
นอกจากปัญหาการเมืองภายในที่ร้อนแรง เรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศก็เป็นอีกหนึ่งฝ่ายที่ลุกโชนในยุคนี้ หนึ่งในประเด็นที่ถูกจับตามองมากคือ กรณีปราสาทเขาพระวิหาร ที่กลายเป็นชนวนความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งมีความซับซ้อนทั้งในด้านประวัติศาสตร์และการเมืองการทูต จากเอกสารหนึ่งแผ่น สู่การชุมนุมใหญ่ในกรุงเทพ สุดท้าย ลุกลามเป็นการปะทะชายแดน นี่คือสิ่งที่ทำให้สถานการณ์ยิ่งร้อนแรงขึ้น คือข่าวคราวเกี่ยวกับการเซ็นรับรองเอกสารของฝ่ายไทยในช่วงรัฐบาลสมัครสุนทรเวชที่เปิดทางให้ปราสาทเขาพระวิหารถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยกัมพูชา เรื่องนี้กลายเป็นชนวนทางการเมืองที่สะท้อนความบอบช้ำและความไม่ไว้วางใจในรัฐบาลชุดนั้นอย่างลึกซึ้งนพดล ปัทมะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในรัฐบาลสมัคร คือผู้ลงนามในเอกสาร Joint Communique ร่วมกับกัมพูชา เมื่อเดือนมิถุนายน 2551 เนื้อหาคือ ไทยไม่คัดค้านการขึ้นทะเบียนปราสาทเขาพระวิหารเป็นมรดกโลก โดยใช้แผนผังจากฝ่ายกัมพูชาที่ครอบคลุมเฉพาะตัวปราสาท แต่ฝ่ายต่อต้านกลับมองว่านี่คือการยอมรับโดยปริยายว่าพื้นที่รอบปราสาทเป็นของกัมพูชา ซึ่งอาจกระทบสิทธิ์ของไทยในพื้นที่พิพาท ความไม่พอใจลุกลามอย่างรวดเร็ว เพราะขั้นตอนการลงนามไม่ได้ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 190 จึงถูกตีความว่าเป็นการทำข้อตกลงระหว่างประเทศที่กระทบต่อดินแดนโดยพลการ การตัดสินใจครั้งนั้นจุดประกายการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มพันธมิตร พร้อมข้อกล่าวหาว่า รัฐบาล ขายชาติ และเป็นการเอื้อประโยชน์ทางการเมืองให้กัมพูชา เรื่องนี้ไม่เพียงทำลายความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลสมัคร แต่ยังส่งผลต่อเนื่องถึงยุครัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์ที่ต้องเผชิญกับความตึงเครียดชายแดนและการประทะระหว่างทหารสองประเทศ ขณะที่แรงกดดันจากถนน และในสภายังคงร้อนแรงไม่หยุด กระแสนี้กดดันอย่างหนักทำให้รัฐบาลไทยต้องถอนตัวจากการสนับสนุนเอกสาร แต่ความเสียหายด้านความสัมพันธ์กับกัมพูชาเกิดขึ้นแล้ว หลังจากไทยถอนตัว ความสัมพันธ์กับกัมพูชาก็ตึงเครียด กองทัพทั้งสองฝ่ายส่งทหารเข้าประจำพื้นที่รอบปราสาท เดือนตุลาคม
2551 เกิดการประทะด้วยอาวุธจริงทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตทั้งสองฝ่าย ปัญหาจึงไม่ใช่แค่เรื่องมรดกโลก แต่กลายเป็นความขัดแย้งด้านความมั่นคงเต็มรูปแบบ ซึ่งที่เขาพูดในปัจจุบันชี้แจงประจำชี้ว่าปกป้องชาติ ล่าสุดนพดลได้ออกมาโพสต์ หรือให้สัมภาษณ์ว่าการที่ตนเลือกเซ็นแถลงการร่วมกับกัมพูชาไม่ได้เป็นการยกพระวิหารให้แต่อย่างใด เพราะตามคำตัดสินศาลโลกในปี 2505 ปราสาทเขาพระวิหารเป็นของกัมพูชาแล้ว เขายืนยันว่าได้ทุ่มเทปกป้องดินแดนเท่าที่ระบบกฎหมาย และกรอบรัฐธรรมนูญอนุญาต วอนหยุดใส่ร้ายด้วยข้อมูลเท็จ นพดลกล่าวว่า เขาถูกโจมตีอย่างไม่เป็นธรรมมานาน จนกระทบทั้งตัวเองและครอบครัว เขาเรียกร้องให้หยุดใช้ข้อมูลบิดเบือนโจมตีเขาในเรื่องปราสาทเขาพระวิหาร ทั้งที่ศาลยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำผิดหรือขายชาติ กระแสสังคมจากพรรคฝ่ายค้าน ฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์ยังออกแถลงว่า นี่คือเหตุที่ไทยต้องเสียเปรียบ และวิจารณ์ว่าเกิดจากการจัดการที่ขาดความรอบคอบของนพดลในการเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศในช่วงนั้น
ถ้าคุณเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ คุณจะกล้าเซ็นเอกสารที่อีกฝ่ายรออยู่หรือไม่ เอกสารที่ในสายตาหลายคนคือการยกปราสาทเขาพระวิหารให้กัมพูชา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับนพดลปัทมะในยุครัฐบาลสมัคร เพราะเหนือสิ่งอื่นใด เอกสารนี้ถูกมองว่าอาจเป็นเครื่องมือในการต่อรอง และคำถามที่ยังค้างอยู่จนวันนี้คือต่อรองเพื่อใคร มุมมองนี้มีอยู่ในสังคมจริง ๆ แต่ต้องแยกเป็นสองชั้นให้ชัดระหว่าง ข้อที่จริงทางกฎหมาย กับข้อกล่าวหาทางการเมือง ความเป็นไปได้ของถ้าไทยแข็งกว่านี้ ข้อดีอาจใช้การคัดค้าน เป็นแรงต่อรองทางการทูตในประเด็นอื่น เช่น เศรษฐกิจหรือเขตแดน ข้อเสียอาจทำให้ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาแย่ลง และเกิดปัญหาชายแดนเร็วกว่าเดิม การตัดสินใจแบบแข็งจึงต้องแลกด้วยความเสี่ยงสูง ซึ่งรัฐบาลสมัครอาจมองว่าหลีกเลี่ยงความตึงเครียดจะดีกว่า แต่ในสายตาฝ่ายต่อต้าน นั่นคือการยอมแพ้เร็วเกินไป หรือเซ็นยอมรับง่ายดายจนเกินไปไหม แน่นอนว่ามุมมองในทางการเมือง การเซ็นโดยไม่ผ่านสภากร ถูกตีความว่าขาดความรอบคอบ หรือลัดขั้นตอน ซึ่งทำให้ภาพลักษณ์เสียหนักมาก เรื่องนี้ถูกฟ้องแต่หลายปีต่อมาศาลยกฟ้อง นพดลถูกปปช.ฟ้องในข้อหา ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปม 157 แต่ต่อมาในปี 2567 ถึง 2568 ศาลฎีกามีคำพิพากษายกฟ้องไปแล้ว ผู้ว่าคดีได้พูดว่านับว่าเป็นการปกป้องดินแดน ความจริงของคดีปราสาทเขาพระวิหาร แบบเรียงเหตุการณ์และตัดอารมณ์การเมืองออกให้เห็นภาพชัดๆ จุดเริ่มปัญหาคำตัดสินปี 2505 ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ ตัดสินเมื่อปี 2505 ว่า ตัวปราสาทเขาพระวิหารอยู่ในอธิปไตยของกัมพูชา แต่พื้นที่โดยรอบบางส่วนยังเป็นข้อพิพาทไม่ได้ระบุชัดว่าเป็นของใคร นับตั้งแต่นั้นไทยยอมรับคำตัดสิน แต่ก็มีทหารและคนไทยอยู่ในพื้นที่ใกล้ปราสาท เรื่องขึ้นทะเบียนมรดกโลก กัมพูชาอยากเสนอให้ปราสาทเขาพระวิหารเป็นมรดกโลกของยูเนสโก ถ้าจะเสนอต้องมีแผนที่และเขตที่ชัดเจน ไทยในสมัยรัฐบาลสมัครสุนทรเวชโดยนพดลปัทมะ เป็นรมว.ต่างประเทศ ได้เซ็นแถลงการร่วมกับกัมพูชาเพื่อรับรองว่า ไทยไม่ขัดข้องให้ขึ้นทะเบียนตัวปราสาท ไม่รวมพื้นที่รอบๆที่ยังพิพาททำไมฝ่ายต่อต้านโวย เพราะฝ่ายต่อต้านมองว่าการเซ็นรับรอง เท่ากับยอมรับแผนที่กัมพูชาที่กินพื้นที่รอบปราสาท กลัวว่าจะถูกใช้เป็นหลักฐานทางกฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในพื้นที่พิพาท จึงโจมตีเป็นว่าการขายชาติ หรือทำให้ไทยเสียเปรียบถาวร ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า การเซ็นแถลงการร่วมเป็นการผูกพันไทยในทางกฎหมายระหว่างประเทศ ดังนั้นต้องขอความเห็นชอบจากรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญก่อน แต่รัฐบาลไม่ได้ทำ ถือว่าผิดขั้นตอน นพดลจึงลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเพื่อรับผิดชอบ คดีอาญาปปช.ฟ้องนพดลในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ต่อมาศาลฎีกาพิพากษายกฟ้อง เพราะเห็นว่าไม่ได้มีเจตนาทุจริต และไม่ได้ทำให้ไทยเสียพื้นที่จริง ความจริงตามเอกสารและคำตัดสิน ไม่ได้มีการยกตัวปราสาทให้กัมพูชา เพราะศาลโลกตัดสินให้กัมพูชามาตั้งแต่ปี 2505 แล้ว ข้อถกเถียงอยู่ที่พื้นที่รอบปราสาทที่ยังเป็นข้อพิพาท ดังนั้นการเซ็นเอกสารถูกมองว่าอาจทำให้ไทยเสียเปรียบ แต่ไม่ได้มีผลในทันที ปัญหากลายเป็นชนวนทางการเมืองมากกว่าผลลัพธ์ทางดินแดน ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ คือ เรื่องนี้ไม่ใช่ขายชาติ แต่เป็นผิดขั้นตอนทางกฎหมาย บวกกับความไว้วางใจทางการเมืองต่ำมากในเวลานั้น เลยถูกขยายเป็นวิกฤตใหญ่ ถ้าจะถามหาผลงานในยุคสมัคร ตอบแบบตรงไปตรงมา สมัยสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นช่วงที่บ้านเมืองเต็มไปด้วยความขัดแย้ง จนเรื่องผลงาน ถูกกลบหน้าหมดทั้งหมด ภาพรวมผลงานหรือสิ่งที่พยายามทำเดินหน้าตามนโยบายพรรคพลังประชาชน ซึ่งต่อเนื่องจากนโยบายไทยรักไทย เช่น 30 บาทรักษาทุกโรค กองทุนหมู่บ้าน สนับสนุนเศรษฐกิจรากหญ้า พยายามฟื้นโครงการโครงสร้างพื้นฐานเช่นระบบราง และการพัฒนาน้ำ มีบทบาทในเวทีต่างประเทศเล็กน้อย เช่นการประชุมอาเซียน สนับสนุนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยและฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังวิกฤตซับไพรม์แต่สิ่งที่ครองพื้นที่ข่าวมากกว่า คดีปราสาทเขาพระวิหาร ที่มองว่าขายชาติ กระแสดราม่าต้มยำกุ้ง และการเป็นพิธีกรทำอาหารขณะดำรงตำแหน่ง การชุมนุมใหญ่ของพันธมิตรประชาชนเพื่อการเป็นประชาธิปไตยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนจากการเป็นพิธีกรทำให้ต้องพ้นตำแหน่ง พูดง่ายๆก็คือ ถ้ามองด้านผลงานนโยบาย มีความต่อเนื่องจากยุคทักษิณ แต่ในเชิงการเมือง ยุคสมัครจบเร็วเพราะกระแสต่อต้านและคดีความ จนประชาชนจำเหตุการณ์วุ่นวายมากกว่าผลงานจริง ๆ ครับ แค่เพียง 2 ปีกว่าๆ การเมืองไทยเหมือนนั่งรถไฟเหาะที่ไม่มีใครรู้ว่าปลายทางอยู่ที่ไหน จากรัฐประหารที่โค่นทักษิณชินวัตร เราได้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ขึ้นมานั่งเก้าอี้นายกแบบชั่วคราว ไม่ถึงปี การเลือกตั้งก็พาสมัครสุนทรเวชเข้าสู่ทำเนียบ แต่ยังไม่ทันครบวาระก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญฟันตกเก้าอี้ เพราะจัดรายการทำมาหาร เก้าอี้นายกเลยตกไปอยู่ที่สมชาย วงศ์สวัสดิ์แต่ก็อยู่ได้เพียงไม่กี่เดือนเพราะพรรคถูกยุบ แล้วบทสุดท้ายก็ปิดฉากด้วย อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่ขึ้นมาจากเกมจัดตั้งรัฐบาลในสภา เพียง 26 เดือน ประเทศไทยเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีถึง 5 คน นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือภาพสะท้อนว่า การเมืองไทยในยุคนั้น ไม่มีอะไรแน่นอนเลยสักอย่าง อย่าพลาดติดตามในตอนต่อไป ยุคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีคนที่ 27 ที่จะเข้ามารับไม้ต่อ ในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญ